สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัล พระราม9นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมางานเปิดตัวเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ปกติแล้วผมไม่ค่อยใส่เสื้อลิเวอร์พูลออกมาข้างนอกเท่าไหร่นะทุกคน ไม่รู้ทำไมเขินๆนะ แล้ววันนี้ใส่ออกมาครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่าได้มาร่วมงานนะครับ ต้องขอบคุณพี่ Jetkoy แล้วก็ทาง แอล เอฟ ซี Thailand ได้เชิญมาในงานนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อนทุกคน เพราะว่างานเริ่มสองโมงอีกประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ผมมาคนเดียวไม่รู้เลยจะกินอะไร อ่า เจอร้านและโปรดแล้วนี่ ร้านโปรดของผมเลย <laughs> กินนี่ดีกว่าครับซานตาเฟ่ ถูก นี่ครับ ราคาจับต้องได้ กินเสร็จเรียบร้อยทุกคน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเอง ถูกนะครับ แต่ไม่อิ่มนะ รู้สึกว่าหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ท้อง ก็เดี๋ยวตอนนี้ลงไปที่ช็อปลิเวอร์พูลไปดูของก่อนนะครับ น่าจะอยู่ชั้น G นะ เท่าที่เช็คมานะครับ ที่นี่เป็น Official Shop ของ แอล เอฟ ซี Thailand เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างในตอนนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนผมหาอยู่นานนะช็อปลิเวอร์พูลนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะ เดินวนไปวนมาไม่เห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาดูไปจัดงานจัดอีเวนต์เลยนะครับสำหรับช็อปลิเวอร์พูลนะ รอดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะทุกคนนะ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเสื้อลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่ไปฝากไลลี่ด้วยนะ เพราะว่าจะวันเกิดไลลี่นะครับ แล้วผมได้โอกาสบินไปประเทศอังกฤษในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือก็น่าจะซื้อไปแล้วก็เอาไปฝากไลลี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเสื้อใหม่จะสวยแค่ไหนอดใจรออีกสักครู่ เดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินเพิ่มก่อน อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้กินแล้วก็ไม่อิ่มนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับมาพามาส่องเสื้อลิเวอร์พูลก่อนนะครับ อันนี้คืออยู่ในซูเปอร์สปอร์ตนะครับ เสื้อซีซั่นที่แล้วลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ส่วนซีซั่นใหม่มีทั้งแบบเกรด player แล้วก็เกรดแบบแฟนบอลนะฮะ นี่คือเกรด player นะครับ สวยมากเลย ตอนนี้สำหรับสตั๊ดนะครับ ผมก็กำลังจะเลือกซื้อนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อที่นี่หรือว่าจะไปซื้อที่อังกฤษดี เพราะว่าผมจะได้ไปเตะบอลในเซนต์เจมส์พาร์คสเตเดียมนะครับ ก็น่าตื่นเต้นมากที่ไปเหยียบสนามพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เลยต้องซื้อสตั๊ดหน่อยนะ สตั๊ดที่ผมมีมัน <laughs> มันเก่าไปแล้วนะทุกคนนะ คลิปนี้ออกน่าจะผมบินวันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้น่าจะออกวันนี้เลยคืนนี้เลย เพราะว่าผมจะรีบกลับไปตัดนะครับ แต่ว่าใครที่ดูนะครับ แล้วเป็นซูเปอร์สปอร์ตหรือว่า อาร์ วี Football นะครับ อยากสนับสนุนสตั๊ดให้ผมไปเตะที่สนามในพรีเมียร์ลีกนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เหลือเวลาอีก สองวันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปรับสตั๊ดไปใส่ไปเหยียบหญ้าพรีเมียร์ลีกนะครับทุกคน ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมไปไปซื้อที่อังกฤษเนี่ยแหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะทุกคน ก็มีคนใส่เสื้อลิเวอร์พูลเสื้อสีแดง มาเข้ากันเยอะนะครับ ส่วนผมตอนนี้รอพี่โกยนะครับ จอดรถเสร็จแล้วกำลังจะเดินมา แล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าด้วยกัน นี่ครับโกย เจอพอดีผมมาทิ้งขยะพอดี นี่ครับผมอยู่กับพี่โกยนะครับ แล้วก็แฟนพี่โกยนะครับ นี่ไงที่วันนี้ผมมาได้นะครับ เพราะว่าพี่โกย refer ให้เลย
เขาให้หาคนแบบรู้จักใครที่แบบลิเวอร์พูลหรือเปล่า
อ๋อนั่นแหละ ก็เดี๋ยวไปลงทะเบียนพร้อมพี่โกยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน พี่โกยนี่ก็แข่งฟีฟ่าใครๆหลายคนอาจจะรู้จัก เดี๋ยวไปดูกันว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ในงานก็ตามนี้นะครับ มาลงทะเบียนนะทุกคน แล้วเขาก็จะแจกของนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ถ่ายรูปภายในงานโพสต์ลง Instagram พร้อมติด Hashtag แอล เอฟ ซี Home Kit สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ พร้อมรับรูปทันทีนะครับ ก็คือได้รูปแบบนี้เลยเหรอครับ นี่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 โอ้ยเดี๋ยวต้องแล้วทุกคนต้องซื้อเสื้อใหม่แล้ว ข้างในงานนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวเราพาเข้ามาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยชุดแข่งฤดูกาลใหม่นะครับ ก็โอ้โหสวยมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไซส์ของไรลี่หรือเปล่า ไรลี่อายุประมาณ สิบสอง ขวบนะครับ อันนี้ของผู้หญิงนะ แล้วก็อันนี้ของผู้ชายนะครับ ของเด็กอยู่ไหนก่อน
อ่าที่บอกว่าขอ
อ่า มาดูของผู้ใหญ่ก่อนนะครับ นี่ของผู้ใหญ่ให้ดูกันชัดๆ อีกสักครั้งนะครับ
ตอนนี้มัน
ก็คือมีลายเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมเปลี่ยนจากฤดูกาลล่าสุดนะครับ ก็คือเป็นสีขาวตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
ครับผม
โทษนะครับ มีไซส์เด็กผู้ชายป่ะครับ
ไม่มีไซส์เด็กครับลูกค้า
อ๋อ ยังไม่มีไซส์เด็ก
ใช่ใช่ไซส์เด็กยังไม่เข้า มีของผู้ชาย player stadium แล้วก็ผู้หญิง stadium
อ๋อครับ
กางเกงกางเกงจะมีของผู้ชายแล้วก็กางเกงเด็กด้วยนะ
อ๋อ กางเกงเด็กแต่ไม่มีเสื้อเด็ก
แต่เสื้อยังไม่เข้าครับ
เข้าประมาณวันไหนลูก
ยังไม่ชัวร์เลยครับลูกค้ายัง
พี่โกยจัดไหมหนึ่งตัว
นี่เคยเยอะเลย
อันนี้ player นะ
ธรรมดาสวยกว่าแบบปีนี้
มันคล้ายๆกันเนี่ย เห็นว่าซีซั่นก่อนซีซั่นล่าสุดนี่ก็อันนี้ อันนี้ก็ซีซั่น มันเปลี่ยนแค่ตรงเอ่อชายเสื้อกับคอนะครับ เนื่องจากไม่มีเสื้อให้ไลลี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะซื้อลูกบอลให้ไลลี่แล้วกันนะครับ เป็นแบบให้เขาเซ็นจากลูกบอลเลย เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับ หรือไม่ก็หมวกก็ได้นะ เพราะไลลี่ก็ชอบหมวกอ่ะทุกคน สำหรับหมวกนี่ก็น่าจะซื้อเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้แพทริกเซ็น ไม่ไม่ ถ้าเป็นอันนี้มันจะเซ็นแล้วมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้เขาเซ็นให้นะ สีนี้น่าจะเซ็นได้นะครับ แล้วก็ลูกบอลลูกหนึ่งแล้วกันเนาะ
ก็มาแล้ว
สวัสดีครับ เออลูกบอลขายด้วยไหมครับ
ขายครับเอาแบบสูบหรือไม่สูบ
เอ่อ สูบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้แพทริกเซ็นแล้วก็
อ๋อได้แล้วแต่
เอาลมออกได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้
เอา
ซื้อเลยเหรอ
ใช่ใช่ซื้อเป็นของฝาก ขอสัมภาษณ์นะครับว่า favorite player ของชุดนี้ชอบใครมากที่สุด
นักเตะเหรอ
นักเตะ
ฟันได
ฟานไดค์แล้วคิดไงกับฟานไดค์ฟอร์มที่แผ่วๆลงไปในฤดูกาลที่ผ่านมาใช่
ปีนี้อ่ะ ก็มีพลาดเยอะนะ
พลาดเยอะ
ยิ่งวันวันล่าสุดที่ไปดูสเปอร์นี่โอ้โหหลังหักเลย เห็นกับตาเลยว่าแบบคือแบบ drop ไปเยอะแต่ว่าถ้าถามว่ายังมีเขามันก็ยังยังแบบอุ่นใจอยู่ครับผม
เมื่อกี้พี่โกยบอกว่าดูนัดสเปอร์มานัดนั้นเป็นยังไงบ้าง
มัน
มันจัดเลยนะ
คือแบบ
เล่า moment ไอ้ที่ริชาร์ลิสันมันแบบดีใจกระตากกระตาก
ตอนนั้นไม่เห็นเพราะว่าอยู่คนละฝั่งเพราะว่า
ไม่เห็นพออยู่คนละฝั่ง
ตอนนั้น ในในสนามคือเครียดมากเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะมันดีใจยังไงวะเราไม่เห็นไม่เห็นแม้กระทั่งถอดเสื้อเลยนะ
แต่พอยิงชนะปุ๊บโอ้
นะปุ๊บ
โหสนามแตก
<laughs>
best moment เลยนะ
แต่เป็นแบบ moment ที่แบบไม่เคยเจอมาก่อน
ได้
มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากสำหรับแมตช์นั้นสี่สาม
ครับพี่โกยนี่ก็เป็นคน subscribe แรกๆในช่องผมแล้วก่อนหนึ่งหมื่นดิผมเห็นตอนนั้นที่มา sub เนี่ยผมตกใจมากเพราะว่าผมรู้จักพี่โกยอยู่แล้วนะเพราะผมเล่นเกมฟีฟ่า
ไม่พี่ชอบดูแบบบรรยากาศที่ทอยไปถ่ายเลยเออสนุกดี
อ๋อเนี่ย แล้วสุดท้ายพี่โกยก็ได้มาสนับสนุนช่องสนับสนุนเพจนะครับ Ticket Chill ใช่ไหมครับ
เอา ใช่ใช่ผมบอกเลยว่าถ้าจะซื้อตั๋วฟุตบอลเนี่ยติดต่อน้องได้เลยพี่จัดไปสามสี่นัด
นะครับ <laughs> ครับ
คุ้มครับผมสุดยอดมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะสามโมงครับงานก็จะเริ่มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูข้างใน นี่นะครับใครที่ชอบฟังนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี นะครับชอบฟัง Main Stand เหมือนกันครับ production เต็มมากจัดเต็มมากมีแบบว่านู่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ในเครือ Central นะครับ นี่ครับเริ่มแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเสียงมาแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลอยู่ไหน ต้อนรับแฟนๆของลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของเราวันนี้อยู่กับเราสองคนครับผมดีเจคิวคิวสาหร่ายนะครับ
ถูกต้อง นะแล้วก็ดีเจแจ็คไรเดอร์ วันนี้เรามีตำนานนักเตะฝั่งซ้ายของสโมสรอ่า ผู้ที่มีซ้ายดังหัตถ์เทพเจ้า
นี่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 
แค่กระติกนิ้วโป้งเท้าลูกบอลก็พุ่งเข้าสู่ประตู
โอ้ยนี่โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มาแค่พูดคุยกับเราครับ
ครับ
อย่างแรกคือเดี๋ยว Patrik Berger นะครับจะร่วมเดินนะครับในการเปิดตัวในรอบ
ฮะ
finale ของเราอ่า
โอ้โห ได้เจอตัวเป็นๆแน่ๆ เรื่องของเสื้อเหย้าฤดูกาลใหม่ของเรา สองพันยี่สิบสาม
อ่า
สองพันยี่สิบสี่
ถูกต้องนะครับซึ่งเรื่องราวก็จะถูกประมวลมา
ครับ ใช่
อยู่บนจอใหญ่ๆนี่แหละ
พร้อมแล้วไปชมได้เลยครับ
ใช่ครับ อ่ะเอาเป็นว่าขอให้แฟนๆที่เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
อะไรอย่างนี้
กับทีมนายแบบนางแบบ แล้วก็เซเลบนะครับกองเชียร์ แอล เอฟ ซี ตัวจริงครับที่มาร่วมกันเดินแบบในวันนี้
ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่ากับแฟชั่นโชว์
Champions of England.
แบบคนสุดท้ายของเราด้วยนะครับ
อากาศมันร้อนครับ
เออ
ไปไหนก็ต้องพกน้ำเย็นไปด้วย
เอากระติกไปด้วยนะเราอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
อ่ามีขายอาจารย์
เอาปรบมือนะ และส่งเสียงให้กับ Patrik Berger
เดี๋ยวตอนห้าโมงนะครับจะมี Meet and Greet กับคุณแพทริกนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะ
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวหลังช่วง
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ รอห้าโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งตอน Meet and Greet นะครับ นะครับตำนานยุค เก้าสิบ นะครับ เกิดไม่ทันนะครับเรา บรรยากาศก็คึกคักมากนะสำหรับการเปิดตัวนะครับของ แอล เอฟ ซี Jersey สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เรียกได้ว่าแฟนๆลิเวอร์พูลที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งใครมาซื้อสินค้าภายในวันนี้ครบ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ Meet and Greet กับคุณแพทริกนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น เอ่อตั๋วไปประเทศสิงคโปร์ pre-season ของลิเวอร์พูลทั้ง สอง นัดด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับว่าเราจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า เพราะว่าเราก็จะได้เอ่อ Meet and Greet กับคุณแพทริกด้วย ซึ่งถ้าผมได้เป็นผู้โชคดีนะครับ เขาจะให้รางวัลหนึ่งรางวัลสองที่นั่งนะครับ ผมก็จะเอาอีกหนึ่งที่นั่งนั้นอะมาให้แฟนๆในช่องนะครับ ถ้าสมมุติผมเป็นผู้โชคดีนะทุกคน แต่ว่าโอกาสมันน่าจะยากเพราะว่ามันหลายหลายร้อยคนมากๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ตอนห้าโมงนะ ตอนนี้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เขาก็จะเปิดให้ซื้อของแล้วก็เดี๋ยวรอเป็น Meet and Greet นะครับ ระหว่างรอ Meet and Greet นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะครับว่าในช็อปมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับเสื้อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็มีส่วนลดตอนนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็มีทั้ง Home Kit Away Kit แล้วก็ Third Shirt นะครับ รวมถึง LeBron James Edition นะครับ ก็ยังมีขายอยู่นะครับที่ แอล เอฟ ซี Thailand ที่นี่นะครับ Retail Shop นะครับ แล้วใครที่เป็นนักสะสมนะครับ ก็อาจจะสนใจในฝั่งด้านซ้ายนะครับ ที่จะเป็นเสื้อพร้อมกรอบลายเซ็นนะครับคืออันนี้ก็ที่โชว์ก็จะมีของเฮนเดอร์สันครอปนะครับเฟอร์จิลฟรานไดทั้งเสื้อทีมชาติแล้วก็เสื้อฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนแบบถูกที่สุดน่าจะเป็นเสื้อแบบกรอบแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใส่กรอบนะครับ ก็เป็นกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็น first team นะครับซีซั่นยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะทุกคน เรียกว่ามีลายเซ็นทุกคนเลยนะครับ ซึ่งโหถ้าให้ผมมาแกะลายเซ็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมก็เห็นที่สเตเดียมที่นี่ก็มีขายเหมือนกันนะ โดยเหมือนกันทุกอย่างทุกประการนะครับ ซึ่งถ้าถามผมว่าราคาที่ประเทศไทยกับราคาที่ประเทศอังกฤษนี่คือแทบไม่ต่างกันเผลอๆที่ประเทศไทยนี่ถูกกว่าในบางชิ้นด้วยนะครับ ซึ่งตุ๊กตาตัวเล็กพวงกุญแจอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าอย่างเงี้ยครับ ดูราคานะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่นู่นก็ขายประมาณ สิบห้า ปอนด์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เสื้อผ้าสำหรับเด็ก แรกเกิดก็มีแบบว่าเยอะมากๆนะผ้าพันคอที่เป็นลายที่ประเทศอังกฤษไม่มีก็มีที่นี่นะครับ เห็นได้ข่าวมานะครับว่าเสื้อลายต่างๆ แล้วก็มีอาจจะมีของบางชิ้นที่ผลิตเฉพาะประเทศไทยนะครับ หลายๆ คนก็อาจจะอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องมาดูที่ Retail Store ของประเทศไทยนะครับ ว่ามีอะไรให้เลือกซื้อบ้างที่หลายสาขามากเท่าที่ผมรู้คือมีเซ็นทรัล พระรามเก้าแล้วก็ที่พัทยานะครับที่เป็นใหญ่ๆนะทุกคน ผมมีคำถามครับถ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเป็น member กับเอ่อ official ของลิเวอร์พูลจะได้ส่วนลดที่นี่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยว
ครับ ได้ ได้ได้ลดครับเป็นลดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ ก็คือต้องโชว์ member ของลิเวอร์พูล
ใช่ใช่
ครับ คือจะซื้อที่นู่นหรือว่าจะซื้อที่นี่นะครับ ก็คือมีส่วนลดเท่ากัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถใครที่เป็น member กับทางสโมสรนะครับ สามารถนำ member มาใช้ที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ได้ส่วนลดเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ผมซื้อของผมลืมใช้นะทุกคนว่ามี member ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปแล้ว สองร้อย สามร้อย บาทนะทุกคน สำหรับที่ Liverpool Thailand นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ในงานนะครับเขาได้ mention ถึงว่าเออจะมีสินค้าที่ทำเฉพาะประเทศไทยนะครับ ซื้อได้เฉพาะที่ประเทศไทยนะครับ
ก็มันจะเป็นเหมือนสีสินค้าที่เป็น season ของของในประเทศไทยเองที่เรารู้ว่าเทรนด์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงครับก็คือมันจะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตฮาวายที่เราทำในช่วงสงกรานต์คอลเลคชันครับเราก็เลยผลิตออกมานะครับโดยที่ทางเราก็ต้องส่งให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยที่เมืองนอกเนี่ยแอป
ครับ approve
ใช่ถึงจะทำได้ซึ่งเขาก็ชอบมาก
ครับ ก็คือ มีขายเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
exclusive นะครับทุกคน ซึ่งก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับ มีทั้งโอ้โห เป็นเสื้อเชิ้ตสีแดง สีดำ แล้วก็สีครีมนะครับ เป็นเสื้อแนวเสื้อเชิ้ตนะทุกคน ซึ่งไม่มีขายที่ต่างประเทศนะครับ ใครอยากเห็น ใครอยากเลือกซื้อนะครับ สามารถมาได้ที่ช็อป แอล เอฟ ซี Thailand นะครับ ก็ไปรอดูกันได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะออกไปลงทะเบียนเพื่อ Meet and Greet คุณแพทริกนะครับ อันนี้ลงทะเบียนใช่ไหมครับ
ลงได้เลยครับ
ได้ครับ
นี่ตรงนี้
ได้
อ๋อ
สำหรับใครที่ช็อปครบ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีถุงให้อีกหนึ่งถุงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของสุ่มแต่ละถุงหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ของเยอะมากๆ ซึ่งของชิ้นนี้นะครับผมจะแจกนะครับสำหรับใครที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะ ก็เรียกว่าต้องขอบคุณทาง แอล เอฟ ซี มากๆที่เชิญชวนผมมาอีเวนต์แบบนี้นะครับ ซึ่งก็นำของที่ได้มาจาก แอล เอฟ ซี นะครับมาแบ่งให้เพื่อนๆในช่องนะครับ แต่การที่ส่งนี่อาจจะประกาศหลังจากคลิปที่ผมจะไปประเทศอังกฤษในเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมประกาศทางหน้าเพจนะครับ toychw นะ แล้วก็มารอดูกันนะครับ meet and greet ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะถามอะไร น่าจะขอวิดีโอนะครับ ให้เขา say hi to Riley เพราะว่า Riley จะอายุครบ สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนชาวอังกฤษที่เรารู้จักกันผ่านการเฉลิมฉลองที่ได้ สอง แชมป์ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเรียกว่าเรารู้จักกันแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลนะครับ ก็ติดต่อกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็น้องเขาก็น่ารักมากๆนะครับ ก็เรียกว่ามีของฝากเล็กๆน้อยๆจากตำนานลิเวอร์พูลที่ทางแฟนลิเวอร์พูลตัวยงอย่างคุณพ่อของไรลี่นะครับเขารู้จักแน่นอนก็น่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คือแฟนๆลิเวอร์พูลตัวยงนะครับมารอ meet and greet กับ Patrik Berger นะครับ นี่ครับนี่ก็แฟนๆที่นั่งรอนะครับ แล้วก็มีอาหารว่างด้วยครับ Patrik Berger ก็น่าจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น backdrop ที่ไว้ถ่ายรูปนะครับ ส่วนพี่โกยก็ซื้อให้แฟนนะครับ ก็จะได้ สองพันเก้าร้อย ทุกคนก็จะได้เข้ามา meet and greet นะครับ ส่วนเสื้อลิเวอร์พูลซีซั่นนี้นะครับ ผมยังไม่ซื้อนะทุกคน เดี๋ยวรอได้มีโอกาสเข้าไปดูที่แอนฟิลด์นะครับ แล้วก็จะไปซื้อนะทุกคน เสื้อทุกตัวที่ผมใส่นะครับ จะต้องใส่ไปดูบอลลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าผมได้มีโอกาสไปดูลิเวอร์พูลนัดไหนนะครับ ผมก็จะซื้อเสื้อนัดนั้นๆนะครับ
แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Patrik Berger ไว้สวยด้วยค่ะนะคะ
ก็เป็นที่รักของแฟนๆบอลนะครับสำหรับ Patrik Berger นะ คือแบบหลายๆ คนเขาก็มีหนังสือแบบว่ารุ่นเก่าๆนะครับ มาให้เซ็นเลย ซึ่งรุ่นผมอ่ะอาจจะเกิดไม่ทันนะทุกคน เพราะว่าตอนที่ Patrik Berger เขาเล่นอยู่อ่ะผมยังไม่เกิดเลย <laughs> พี่พี่โกยอายุเท่าไหร่แล้วตอนที่แพทริกเขาเล่น
ประถมเลย
ประถมเลย
สิบ
นี่นะครับทุกคนเราใกล้จะเข้าถึงแพทริกแล้วนะครับ Hello Patrick, you alright?
Yeah.
I have a little friend from England and he's gonna turn twelve uh, this July. So could you please sign this one
Of course, yeah.
for him? Um, And this ball as well. Around here. And he's gonna turn twelve and his name is Riley. Could you say something and
Hello, Riley.
yeah and
All the best. Good luck.
เมื่อกี้นะครับก็เจอคุณแพทริกไปนะครับ ก็เรียกว่าได้คุยกันแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาจำกัดนะเพราะว่ามีคนต่อคิวอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คิวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งทำเวลานะครับ แม่ให้เซ็นได้คนละสองชิ้นนะครับ แล้วก็เอ่อคุยกับเขาได้สักครู่เดียวแล้วก็ถ่ายรูปหนึ่งแชะนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าหลังงานจะมีอะไรต่อจากนี้หรือเปล่า เพราะว่ายังต้องมีเอ่อจับฉลากสำหรับตั๋วฟุตบอลที่ pre-season ในสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสองท่านนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าเรา number ห้าสิบสองนะอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าสมมติ ห้าสิบสอง ออกปุ๊บ ผมบอกเลยว่าผมจะพาหนึ่งในผู้โชคดีในช่องนะไปกับผมนะ แต่ว่าถ้าไม่ไม่ได้ก็คือก็ไม่ได้เลย
เอฟ ซี ยู Funko Pop Keyring นะคะ เป็น
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ
อ๋อ อันเล็กๆ โมซาร่านะครับ
โอ้น่ารัก so cute ศูนย์แปดห้า
ฮะ
ศูนย์แปดห้า ครั้งที่สามข้ามค่ะ อ่าเบอร์สี่ค่ะ number four
เบอร์สี่ค่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะเบอร์
อ่ามาแล้วอ่าเบอร์สี่
นี่ แต่ว่าได้ดีกว่าไม่ได้นะ
เฮ้ย เอาลุ้นใหญ่ไปเลย
รางวัลที่สี่นะคะเป็นเสื้อนะคะตัวนี้โอ
มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
้ มูลค่าหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งรางวัล
รางวัลต่อไปเป็น bean bag นะคะ
เป็น bean bag นะคะมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เบอร์ที่สามสิบสองค่ะ number สามสิบสองอยู่ไหมคะ
สามสิบสอง
มาแล้วค่ะ เสื้อฤดูกาลใหม่ค่ะ
เลือกไซส์ได้เนาะ
เลือกไซส์ได้ด้วยนะคะผู้โชคดีได้แก่ ห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสองห้าสี่ห้าหกโอ้โห ระหว่างเราสองคน อันนี้ห้าหกผมห้าสอง ผู้โชคดีคือห้าสิบสี่นะครับ
ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อใหม่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นตั๋วนะคะเข้าชมการแข่งขัน pre-season ที่สิงคโปร์มีสองรางวัลรางวัลละสองใบเบอร์
สี่สิบสามค่ะ
เชียร์ค่ะ โอ้โห และอันนี้เป็นตั๋วในนัดที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกวันที่สองสิงหาคม เบอร์สามสิบแปดค่ะ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขายังมา
ไม่อยู่ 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 ไม่อยู่
ทุกคนอย่าเป็นคนไม่ดี เราต้องใจเย็นๆเมื่อกี้เรายังรอเขาได้ห้านาทีแบบสามสิบแปดครั้งที่
สาม
ต่อไปหมายเลข ห้าสิบห้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยห้าหก
ห้าสิบหกเป็นไงฮะ
โอ้ห้าสิบหก
ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นไงแห้วไหม ผมเบอร์ห้าสอง
Last session.
ออกห้าห้าห้าหก
To
ไปดูลิเวอร์กับบาเยิร์น
ไม่เป็นไรพี่โกยรวยพี่พี่โกยซื้อไปไปเองเลยใช่ไหม ซื้อ ซื้อกับที่ไหนซื้อกับที่ไหน
It was a pleasure as always. Uh,
ไอ้ Ticket
to be down here. And I'm looking forward to come back again very soon. So thank you very much for everyone for coming over, and uh, you never walk alone.
ขอบคุณทุกคนมาก Thank you very much Patrik Berger ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ย อะไรอะไรอะไร อ้าวร้องหน่อยเร็วอะไรหน่อย สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไม่ใช่ผู้โชคดีนะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าผมจะได้ไปหรือเปล่าสำหรับ pre-season ของลิเวอร์พูลที่สิงคโปร์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมีไม่ได้ถ้าสมมติว่าไม่มีพี่ Jetkoy นะครับได้ refer ผมไปให้ แอล เอฟ ซี Thailand นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ แอล เอฟ ซี Thailand ด้วยที่เชิญผมมาในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับรู้บรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปที่ประเทศอังกฤษนะครับเพื่อไปดูบอลนัดสำคัญเลยสำหรับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นรอติดตามคลิปต่อไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพอกดปุ๊บจะได้รู้ว่าคลิปมาเมื่อไหร่แล้วก็เข้ามาดูเลย ขอบคุณพี่โกยมากครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มีพี่โกยก็ไม่มีคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
ติดตามได้ช่องไหนครับ
Jetkoy ครับผม YouTube แล้วก็ Facebook TikTok ด้วย
อยาก
ไอจี ด้วยทุกอย่าง
อยากแข่งอยากแข่งฟีฟ่าต้องมีสักครั้งนะผมกับพี่อะสักครั้ง
อย่าลืมนะ ใครซื้อจอยต้อง Jetkoy ช็อปแต่ว่าถ้าจะซื้อตั๋วบอลต้อง
ต้องไง
Ticket Chill
เอ้ย ขายของเก่งครับ เอาละทุกคนปัญหาเกิด ลืมจอดรถไหน นี่คือปัญหาเลยในการที่เราไม่ค่อยได้มาเซ็นทรัล พระราม9ครับ เราจะลืมว่าเราจอดรถชั้นไหนแต่จำได้ว่าชั้นบนๆนะทุกคน เพราะว่าผมกินข้าวใช่ปะไปไปหารถกันดีกว่านะ ตอนแรกคิดว่าจอดชั้นสาม แต่น่าจะเป็นชั้นสามไม่ไม่ชั้นสี่เนี่ยเดินหาอยู่ทุกคน